พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชา เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีเฉลิมฉลองวันเอกราช หรือวันชาติกัมพูชา เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหนุ พระมหาวีรกษัตริย์พระวรราชบิดา ทรงประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จึงทรงได้รับการยกย่องในฐานะพระมหาวีรกษัตริย์ และมีการเฉลิมฉลอง ณ อนุสรณ์สถานวิมานเอกราช กรุงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา